เชื่อไหมว่าคุณเองก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ง่ายๆ มีเวลาเที่ยวเตร่ 24 ชั่วโมง จะทำอะไรบ้างดีล่ะ เดินทางไปไกลหน่อยก็ขอเวลาเพิ่มอีกสัก 7 วัน แบบนี้สนุกกว่าแน่นอน แล้วคุณล่ะเลือกหรือยังว่าจะเที่ยวแบบไหน
เมื่อกี้บอกว่าจะกินกันแถวถนนพระอาทิตย์นะคะ
กินอ่ะจะกินอ่ะ
แล้วทำไมมาที่นี่ได้ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟ
เอา
ไม่ได้ใกล้กันเลยนะ
ใช่เขามาที่เนี่ยมันไม่ธรรมดาเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยวันหนึ่งมีแค่5จานนะ
ไม่ได้เลี้ยงนะนี่คนนี้เลี้ยง แนะนำตัว
<laughs>
เสีย
เองนิดนึงค่ะ
ของเรา
ครับสวัสดีฮะกันนะฮะเป็นเจ้าของร้านบะหมี่จอมพลังฮะอายุปีนี้23 ปีแล้ว
โอ้โหบอกอายุกันด้วยนะฮะ
อืม
23แต่ว่าเป็นเถ้าแก่
หน้าเด็กมาก
หน้าแก่เลยเปล่า
น้อยไปแล้ว
เด็กเด็ก
บะหมี่ที่นี่ที่ไม่เหมือนใคร
<laughs> ใช่คือตอนนี้เนี่ยของร้านบะหมี่จอมพลังทุกอย่างก็ถือว่าทำเองเกือบจะหมดแล้วก็ว่าได้ยกเว้นเลี้ยงหมูกับเลี้ยงไก่แค่นั้นเองคือร้านเราจะมีทีเด็ดที่
ครับ
เกี๊ยวน้ำหมูแดงที่ว่าแบบพีคๆแล้วก็มีปูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเนื้อปูข้างในหรือ
เหมือน
ไม่
เป็นหมู
ปูจ๋า
คือ
เป็นเหมือน
เหมือนปู
ใช่ปกติเขาจะเอาเนื้อข้างในแคะออกแล้วกินแต่กระดองอย่างเดียว
ปูจ๋า
อื
เอาเยี่ยม
ม
ได้
ก็เนี่ย
ไหนช่วยกินให้ดูหน่อยได้ไหมคะอย่าให้เป็นเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วเออ
น้ำซุปทำไมถึงมีสองอย่างคะ
อ่ะ
อันนี้คือจริงๆเนี่ยตอนนี้คือน้ำหมูแดง
เดี๋ยวเถอะ
คือน้ำสังเกตได้ว่ามันจะออกขุ่นๆคือมันจะเป็นเนื้อหมูที่ผสมด้วยคือน้ำเนี่ยจะออกมาจากการที่เราอบหมู ใช่ร้านเราใช้หมูเยอะอบแล้วมันก็จะแบบ มีเนื้อหมูลงมาอะไรเงี้ย
น้ำซุปก็หอมจริงนะนั่งเลย
แล้วอันนี้ก็เป็นต้มกระดูกหมูธรรมดา
ใช่อันนี้จะเป็นน้ำซุปต้มเอียเล้งคาตังอันนี้เนี่ยจะราดอยู่บนบะหมี่
อะไรนะต้มอะไรนะ
เดี๋ยวขออีกที
ต้มอะไรนะ
ต้มเอียเล้งกับคาตัง
เอเล้งกับคาตัง
คือเป็นพวกกระดูกหมู
ฝรั่งงงอีหยังค่ะ
สอง เป็นกระดูกหมูสองส่วนอะไรอย่างนี้
ลูกชิ้นที่ทำมีลูกชิ้นอะไรคะ
อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูฮะ
ลูกชิ้นหมู
ใช่อันนี้จะเป็นสูตรของร้านบะหมี่จอมพลังเองแป้งจะน้อยแล้วก็จะมีความใหญ่แล้วก็ไม่เปื่อยง่ายแล้วก็รสชาติเนี่ยจะเป็นลูกชิ้นที่เน้นเรื่องมีรสชาติแล้วก็เกี๊ยวของร้านเราเนี่ยคือลูกมันใหญ่มาก
จ้ะ
แผ่นเกี๊ยวก็จะบางเป็นพิเศษถ้าสังเกตได้นะแล้วก็จะมีขนาดใหญ่กว่าที่อื่น
เดี๋ยวพูดชื่อเมนูแต่ละอันบ้างดีกว่ามีโคตรพิเศษอันนี้เรียกว่า
อันนี้เรียกว่าเกาใหญ่
เกาใหญ่แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีเฉียวนรก
เฉียวนรกนี่คือ
เฉียวนรกคือชามที่ใหญ่ที่สุดของร้านบะหมี่จอมพลังในตอนนี้
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่าตัวนี้
ใหญ่กว่านี้โอ้คือเฉียวนรกมันใหญ่มากคือบะหมี่อยู่ข้างในชามมัน60ก้อนอ่ะ
อันนี้ที่ผมเห็นเกี๊ยว
คือมันคุ้ม
อยู่เนี่ยทั้งหมดกี่ชิ้นนะถ้า
อันนี้21ลูก22ลูกประมาณนั้น
เปิดมานานยัง
เด็กคนนี้
ให้ทายดีกว่า
2 ปี
2 ปี
ปีเดียว
ปีเดียว
เมื่อผ่าน1 ปีไปเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วได้
อื
ใช่
อ๋อ
ม
ใช่ใช่
เพิ่งครบปีเองแต่ดูดิกิจการรุ่งเรืองสุด
อันนี้ก็จะ
ใช่
ๆก็ใช่
คนต่อแถวเยอะมากเลยนะ
ใช่ไม่มีอะไรจิ๊บจิ๊บ
เส้นของเราก็ทำเองอีกเหมือนกันนะ
ประมาณครึ่งโลนะคะในนี้ประมาณ10 กว่าก้อนนะคะ
คือ เส้นของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเรื่องความแบบกินแล้วฝืดกินแล้วแบบไม่อร่อยคือเส้นของเราจะมีขนาดที่เล็กกว่าปกติด้วยแล้วก็
อือฮึ
อืม
รสชาตินี่แบบแม่งไม่เหมือนใครเลยนะอร่อย
เออใช่ชอบ
แล้วเอาสูตรทั้งหมดเนี่ยทำมาจากที่ไหนคะ
มาก เป็นเด็กที่มันทะลึ่งมากคือกล้าคิดกล้าที่ไปคุยกับเขาอ่ะ
อ่า
อ๋อ
คือวันหนึ่งเดินไปหาโรงงานบะหมี่บอกพี่ครับผมอยากทำบะหมี่มากเลย
อือฮึ
พี่ทำให้ผมหน่อยดิ <laughs> เขาไม่ทำให้
<laughs>
เขาบอกว่าคือโรงงานนี้น่ารักมากเขาบอกว่าถ้าน้องจะทำอะไรอ่ะน้องต้องมีความคิดเป็นของตัวเองก่อน
อ่า
ผมต้องมาอยู่กับเขาอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เพื่อไปหาสูตรเป็นของตัวเอง
อืม
เออ
แล้วสูตรของใครของมันเราจะไม่ยุ่งกับใครจริง
เฮ้ยน่ารักเนาะเขาก็ยังอุตส่าห์ให้เข้าไปคุย
ใช่เขาบอกเลยเอ๊ะไอ้นี่มันกล้ามากเลยนะอยู่ดีๆมาคุยกับเขาแล้วเขาเป็นโรงงานที่ใหญ่มากเลยนะเราเป็นเด็กแบบเสลอเสลอเล็กๆของ
ประเทศถึงจะรุ่ง
ใช่เด็กเดี๋ยวนี้ต้องกล้าคิดกล้าทำอ่ะไม่งั้น
เขาเลย
ใช่อย่ามัวแต่คิดแล้วก็บอกว่าทำไมไม่เกิดขึ้นสักที
แบบ
อ่า
ถ้าเรามีฝันแล้วเราไม่ไขว่คว้ามันจะถึงไหม
ใช่
นี่
เราต้องลุยโอ้โห
คนมีแต่คิดเราไม่ได้ทำ
สุดยอดอันนี้เรื่องจริง
มีไหมคะ Facebook ของ
มีฮะพิมพ์คำว่าบะหมี่จอมพลังฮะเจอเลย
เจอเลย
อย่าลืมไปกดไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วคน
ตรงๆเนี่ยห่อกลับบ้านได้ไหม
อ่า ได้ฮะได้ได้
<laughs> เออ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 ชอบชอบเออใช่
เฮ้ยเข้าท่านะ เข้าท่านะ
โอ้
โอ
โอเคครับ
เคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็เดี๋ยวลองลุยเลยแล้วกัน
ครับ ได้ครับผมโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ถามจริงเหอะ เอาตรงๆเลยนะ สองคนหมดไหม
ตรงๆนะ
ตรงๆเลยพี่อย่าโกหกน้อง
ไม่มีทาง
ไม่มีทางเหลือ
ไม่มีทางหมด
เอา
เยอะมาก
เดี๋ยวลองชิมกันดีอ่ะพี่
มา
มา
อืม
เกี๊ยวหมูเหมอเนี่ยของเขาใช้ของดีหมดเลยนะ
อร่อยเลยหิวเนี่ย
เหมือนหิวแหละไม่ปกติแล้วเวลาที่เนี่ยมันเหมือนแบบเป็นจุดพักเหมือนกันนะพี่เวลาไปปั่นจักรยานมาเงี้ยอย่างผมมาเส้นรามพระรูปอย่างเงี้ยมาวันช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เงี้ยผมก็จะปั่นจักรยานมาแวะที่นี่
ปั่นมาไกลค่ะ อืม อืม ที่รถติดๆอะนะ
ใช่ แซงฉลุยเลย
อ
เพราะเราจักืรยานไง
ม
มาเรื่อยๆ
อืม
เนี่ยผมก็จะมานั่งหาของกินเนี่ยที่เนี่ยเพราะอย่างน้อยมันได้พักแล้วเราก็ได้เดินเล่นดูของด้วยเขาเรียกว่ากิจกรรมสันทนาการ
อือหือแล้วกินเสร็จไม่สุกกันบ้างเหรอขี่จักรยานต่อ
ไปนะครับ พักก่อนสิครับพี่ บะหมี่เขาทำดีเลยนะพี่
วันเกิดก็มาเลี้ยงที่นี่นะคะจบ ชามเดียวจบ
ใช่ นี่ผมไม่ได้อิ่มเส้นเลยนะเนี่ยไอเนี่ยไข่ครึ่งหนึ่งปูชิ้นหนึ่งเกี๊ยวชิ้นหนึ่งไก่ชิ้นหนึ่งพอกลับบ้านนอนหลับแล้ว
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
เป็นไงล่ะ กินข้าวอิ่มปุ๊บ เอสหาย เขาขอชิ่งนะคะ เจอสาวอะสิชิ่งไปเลยดูซิไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไปเดินเล่นๆของเรานะคะ เพราะที่นี่ก็ ร้านรู้จักเยอะอยู่นะคะ ที่ตลาดนัดรถไฟนะคะ สาขาสวนจตุจักร ไปดูดีกว่า มีร้านอะไรบ้าง อันนี้เป็นโซนใหม่นะคะ ก็เห็นได้ว่ามีรถเก่าๆจอดอยู่นะคะ เพราะว่าพี่โลเจ้าของพี่โลนะคะเขาก็ชอบสะสมรถเก่าอยู่แล้ว ก็จะมีหลายคันมากมาย แก๊งเขาอะนะคะ ใครที่อยากซื้อกระเป๋านะคะ มือสองนะคะสวยๆร้านนี้เลยนะคะ ชื่อร้านว่าอัญญรินนะคะ Vintage Shop แต่ว่าเพื่อนไม่อยู่นะคะ วันนี้จะเป็นน้องยีนขายแทน <laughs> เป็นไง หน้าตาอย่างนี้เหมาะขายกระเป๋าผู้หญิงไหมล่ะ เจ้าของร้านนี่อยู่นี่อีกเป็นไงขายดีปะ
ขายได้สองใบ
ขายได้2 ใบอู้อยู่ได้แล้ว นี่เจ้าของร้านมาขายเองมั้ยเนี่ย อ๋อ มันเป็นแบบแปะๆเนาะ เข็มกลัดค่ะเข็มขัด ก็จะเป็นหมุดทองนะคะ เล็กๆ จิ๊บๆ <laughs> รู้ดี เท่าไหร่ยะ ให้โทรไปคุยกับเจ้าของร้าน พี่เพลงมาวินเทจตรงไหนเนี่ย เหรอ นี่นะคะมันกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะซิปใหญ่ได้อีก กำลังคิดว่าใส่แล็ปท็อปได้นี่ ก็เป็นหนังนะคะ แต่ใบนี้น่ารักอ่ะ เก่าๆดีนะคะ เป็นแนวแบบ กระเป๋ายุคเก่าโบโบหน่อย อันนี้ยังไม่ทันใส่อะไรก็หนักแล้วนะจ๊ะ แต่น่ารักดี ร้านนี้นะคะเอาหลับมันใหญ่เลยเราเนี่ย <laughs> นี่พี่บอยเห็นหน้าเข้มๆนี่ขายเสื้อผ้าผู้หญิงอยู่ร้านข้างๆในร้านรูทแกลเลอรี่นะคะก็จะขายเสื้อผ้ามากมายแต่ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าผู้ชาย นี่จะมีเสื้อผ้าเด็กด้วยแล้วแบบ นี่เมื่อวันก่อนนี่โดนตัวนี้ไป เป็นผ้าเช็ดหน้าแบบ วินเทจหน่อย นี่นะคะใครชอบเอลวิส เป่าน่ารักปะล่ะร้านเนี้ย ใครที่เกียจหิ้วก็มีสายให้ด้วยนะคะ ใบละเท่าไหร่ 3,000 นะคะเพราะว่าเขาทำกันเองนะคะ เป็นแบบทำขึ้นมาสามารถสั่งได้นะคะสั่งสีสั่งเนื้อผ้าสั่งว่าจะเอาใช้อะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ก็ ออเดอร์ได้ ก็เลยจะแพงนิดนึง แต่ว่าใช้ทนแน่นอนนะคะรับประกัน ไม่เชื่อ confirm เมื่อกี้พี่ที่เข้มๆสักๆนะคะร้านนี้เลย <laughs> นี่คนขายแต่ร้านกระเป๋าผู้หญิงก็ประมาณนี้เลยนะคะที่ไม่อยู่วันนี้ <laughs> พี่บอยอย่าอาย จริงๆพี่บอยใส่เองด้วย <laughs> โหสีสุดอะ
Of the crib, I'm just stunting on the ex. Pussy's ex licking on her flesh. Sex all night, couple shots of Ciroc. Crib on the water, got LeBron up the well off.
อุ้ยเสื้อตัวนี้น่ารัก สูตรลายเสือนะคะ น่ารักหลายตัวนะคะร้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าวินเทจนะคะ เป็นพี่ชายมิตรนะคะร้านเขาจะขายเสื้อไม่เหมือนใครนะคะจะเป็นแต่ตัวเลข ก็จะเอาเสื้อเก่ามาพิมพ์ใหม่นะคะเสื้อเก่าพ่อพี่ใช่เสื้อเก่ามาพิมพ์เป็นตัวเลขคอนเซปต์ร้านคือ
ใช่ก็เบอร์อย่างเดียวเลยครับ
เบอร์อย่างเดียว
แล้วก็มีแบบเสื้อที่มีลายแล้วเอามารีไซเคิล
อ๋อเสื้อที่มีลายแล้วก็
ใช่
พิมพ์ทับ
อย่างเงี้ยครับให้เกิดแบบลายใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะอินหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะอินหรือเปล่า อยากได้เสื้อน่ะ เบอร์6เบอร์5รวมกันได้เท่าไหร่วะ11ต้องซื้อ2ตัวถึงครบ13 โอ้โหโป๊ะโป๊ะ ก็ที่นี่ก็จะดีนะคะ เพราะมันจะมีแบบของหลากหลายอย่างนะคะมีส่วนใหญ่มีเสื้อผ้ามือสองต่างๆนานาแล้วก็จะมีตุ๊กตา หน้าบูมากเลยอะ หลากหลายดีเนาะ <laughs> ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนว สาวๆเลยนะคะ
แนวออฟฟิศจ้าออฟฟิศจัด
very office เลย
ใช่แล้วพี่ก็ตัดเองเย็บเองทำเองทุกอย่าง
แต่ว่าถ้าต้องการอะไรก็สามารถบอกพี่ธีรยุทธ์ได้คุยกัน่ได้
ใช
พี่ก็จัดให้ได
แทน้ที่นี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ <laughs> แทนที่นี่เลยค่ะ
ไม่ควรจะให้คนเห็นหน้าพี่
<laughs>
เพราะหน้าพี่โหดมาก
แต่ลายกระโปรงพี่ก็เก๋อยู่
อะไรนะ
นี่ แต่ชอบตัวนี้สุดนะจริงๆแล้ว
เลิศมากมันคือเชิ้ตตัว
มือเชิ้ตลวง ข้างหน้าดูเรียบร้อย ข้างหลังเนี่ยเปรี้ยวปรี๊ด
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> แต่ชอบ display พี่ที่เป็นแบบ
จริงๆมันเป็นเสาแหละแล้วมันเป็นเสาแบบท่อทิ้งน้ำอ่ะ
ได้ อ๋อ พี่ก็เลยเอา
พี่ก็เลยแก้ปัญหาเอาไม่รู้ทำยังไง
ก็อย่างเงี้ยน่ารักแล้วพี่เลิศ
ตอนแรกพี่จะมาใส่จิวเวลรี่แต่ว่าใส่จิวเวลรี่ปุ๊บมันดูไม่แพงพี่ก็เลยงั้นก็เป็น display หลอดได้แล้วกัน
<laughs> มีแอบเคืองกันด้วย
เลิศมาก
เซเว่นแล้วก็ดูทีวี
เราคือมิเชลใช่ปะ
ใช่
พี่จำได้มิเชลวงแจมอะเนาะ
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่แล้วพี่
วิเห็นหน้าพี่ด้วยเหรอพี่เขินน่ะหน้าพี่ไม่พร้อมตอนเนี้ย
ผิดละ <laughs> โหพี่ แล้วพี่คิดว่าใครพร้อมเนี่ยเยิ้มกันหมดตอนเนี้ย <laughs> ขอบคุณมากพี่
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
I ride around town, around, round and round with the pedal to the metal, the pedal to whatever. I ride around, round and round, round the town with the pedal to the metal, the pedal to whatever.
Best Seller
เออ best seller ฮะ
กับ Refactory มีการถกเถียงกันเยอะนะแถวข้างหลังเนี่ย เป็นไงพี่
ดูได้ครับ ขายของ
<laughs>
ของเก่าครับ
ช่างภาพชื่อดังแห่งอเดและอีกหลาย ๆ ที่นะคะ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์เอาแฮมเบอร์เกอร์อเด
ครับผม
นั่นแหละก็โครงการผู้กลุ่มเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ใช่
นี่อะไรอ่ะพี่
หืม
เตารีดเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นี่บดไอ้เขาเรียกอะไรนะ
บดมันฝรั่งเหรอ
ปั่ นที่ตีไข่ นี่ไงมันมีรูบอกอยู่ ด้ามมันหายไป
อ้าวแล้วก็คือใช้ไม่ได้
ใช่ไว้ตกแต่งส่วนมากที่นี่จะร้านแบบของตกแต่ง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ตู้เตอร์เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย
พัดลมก็น่ารัก
แล้วก็มีเสื้อผ้าทหาร
มีเสื้อผ้าทหารด้วยอุ้ยกล่องเหล็กน่ารัก
ใช่ นี่มาดูตู้นี้เม็ด
ตู้ไหนตู้ไหนอ่ะมีอะไรนำเสนอ
นี่จักรยานนี่
ช่างภาพบอกกูเหนื่อยเว้ย เฮ้ยจักรยานสวยอ่ะ
เฮ้ยจักรยานเดินของเก่า
50ปะ
ใช่ คันละ 40,000 กว่าบาท
50 40,000นี่ฮะ
เฮ้ยแต่อันนี้สวย
แล้วก็ขี่จักรยานมาทั้งวันนี่ก็เป็นจักรยานที่บิ๊ชอบนี่คือแบบแนว cruiser
ใช่ แล้วก็มีตู้นี้นะ
โหตู้ยาเหรอ
ไม่ใช่ตู้เก็บไอ้พวกเวลาห้องสมุดนะนี่ใช่ พวกเวลามันแบบเนี้ย
ใจนี่เหมือนเก็บยามานะพี่เหมือนเก็บชา opium tincture ลาเวนเดอร์ใช่ยา
ใช่ยาเหรอ
opium ทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิ
นี่เก้าอี้เรา
ของพี่เหรอ
ซื้อแล้ว
อ้าว นึกว่าเอามาขาย
<laughs>
เออน่ารักพี่ แต่จักรยานสุดอะ40,000อะ ทำสีอีกก็ประมาณเสร็จก็
โอ้ยเขาไม่ทำแล้ว
ไม่ทำหรอ
อันนี้โดน
ก็เหมือน
มีจรวดด้วยเห็นเปล่าอันนี้ชวินรถเก่า
นี่นะคะพูดถึงแก๊งจักรยานนี่ก็อีกแก๊งหนึ่งเจ้าหนูสิงห์นักปั่น แล้วตอนนี้แก๊งเป็นไงมั่ง
ตอนนี้ ต่างคนแยกย้ายไปทำงานฮะ
ไม่ขี่แล้วนะฮะ
ทำงานแบบว่าเป็น artist กันไปหมดแล้ว ไม่ขี่แล้วจักรยานทำงานแต่ศิลปะ
ขายกินหมดแล้วนะฮะ
ใช่ยังไม่ขายฮะยังไม่ขาย
อ๋อแต่ไม่ชอบปันแดง
คันนี้ดั้งเดิมคันนี้ดั้งเดิม
อ๋อนี่อันนั้นโมมาแล้วเหรอ
อันนั้นมันซิ่ง ไม่หมายถึงว่าทั้งหมดอ่ะ
ก็ดั้งเดิมทั้งคู่
อันนี้แบบ
อันนี้ดั้งเดิมเหรอ
แรง นี่ชวิน ยี่ห้อ
ชวิน ทำไมยี่ห้อฟังดูไทยไทย
ไม่ไทยนะ
ชวิน โครงแบบ นะ50 50
หรือเราจะซื้อตู้ไหมเผื่อใส่เสื้อผ้า
ไม่พอดิพี่เสื้อผ้าหนูอะ
เฮ้ยนี่ไงตู้ทหาร
ไม่เอาหนูชอบมันนู้นมากกว่าลิ้นชักนี่น่ารักกว่า เนี่ย
กลมๆนะ นี่ตู้เย็นนี่
ตู้เย็นใช้ได้เหรอพี่ไม่ได้
ไม่ได้
เสน่ห์ของตลาดนัดรถไฟก็คือของที่มาขายแต่ละอย่างนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ของเก่าทั้งหลายนะคะมันเป็นของที่แบบ เวลาเราเห็นรูปทรงหน้าตาเนี่ยมันดูมีเสน่ห์มากเราจะรู้เลยว่าแบบมันมาจากยุคไหนยุคไหนอะไรเงี้ยค่ะเป็นของใครใช้ทหารใช้หรือว่าดีไซน์มาเพื่ออะไร มันจะชัดเจนมากแล้วเวลาเราเดินเนี่ยมันจะดูแล้วแบบมันมีความสุขทำให้เราคิดว่าเอ้ยอันนี้เมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะ โอ้ยอันนี้แบบกว่าจะทำได้เนี่ยยากเนาะอย่างเงี้ยน่าจะ handmade นะ แล้วไม้ที่เขาใช้ดูสิ ดูกรสิอะไรอย่างเงี้ยเดินแล้วมันแบบสนุกอะค่ะนอกจากนี้มีเสื้อผ้าของกินอีกมากมายนะคะก็ ถ้าให้มิไปเดินห้างกับเดินอย่างเงี้ยแน่นอนมิเลือกเดินอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าอาจจะร้อนก็จริงแต่ว่าบรรยากาศที่ได้นะคะแล้วก็เสน่ห์ของมันอะ ที่นี่เท่านั้น ลองดูค่ะ วันนี้นะคะมิเชลและก็ 24/7 ก็พามางานกาชาดค่ะ ซึ่งปีนี้พิเศษมากๆนะคะว่าปีนี้เป็นปีที่ครบ 120 ปีนะคะของงานสภากาชาดไทย ซึ่งงานก็จัดขึ้นนะคะที่หน้าสวนอัมพรยาวไปถึงราชดำเนินนอกเลยนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีของขายมากมายว่าจะเป็นของกินของใช้เสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดนะคะมิดว่าเราลองเดินเข้าไปดูในงานดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บูธกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ข้างนอกเสียงดังมาก ไม่ได้อะไรเลย อ๋อ มันจะมีอะไรเหรอคะพี่
รางวัลเนี่ยหลอดสีอะค่ะ
อ๋อ
14ค่ะของรางวัลด้านหน้า
จับฉลากได้เบอร์14นะคะ20 บาท
ภาคซึ้งของเรานะจ๊ะภาคซึ้งของเราวันนี้มีสลากกระชาติมาขายด้วยนะคะ
4 ลูก 100 บาทเท่านั้นเอง
เราก็มีกิจกรรมสนุกสนุก มาให้คุณได้
ลุ้นโชคลุ้นรางวัลของเรานะรับรองไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนจ้ะคุณพ่อคุณแม่มาได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
เลยไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟซัมซุงนะจ๊ะ
เอาแล้วน้องๆหนูๆคนไหนมากับคุณพ่อคุณแม่แล้วจับจูงมือคุณพ่อคุณแม่มาแทงโป่งด้านในได้เลยนะ
ได้ตะกร้าสีเขียวได้ไหมอ่ะขอบคุณครับมีเลือกด้วยมีเลือกด้วย
4 ลูก 100 บาทไปเลยวันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะคะ เราเปิดให้คุณลุ้นรางวัลของเรา
ทำไมมีแต่สีชมพูอ่ะ
อยากได้สีเขียวเหรอคะ
มีสีฟ้าสีเขียวเลยได้ไหม ขอบคุณครับ ไหนก็เขียวแล้วเขียวได้ต่อเนื่องขอบคุณนะคะ ร้อนมาก ก็เสร็จก็ไปเที่ยวต่อได้เลยนะคะต่างจังหวัด นิดนึง
ปลาทุกตัวของเรามี
Very hot you know.
ทำบุญกับเราเพียง 20 บาทนะครับ ท่านก็ได้บุญกลับบ้านแล้วครับเงินทุกบาทคนที่ยากไร้กว่าท่านนะครับ ที่ด้อยโอกาสกว่าท่าน
20 บาทค่ะ20 บาทเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะรายได้สมทบทุนให้สภากาชาดไทยนะคะ
เรามาตกดูซิว่าเราจะได้พลาสติกอะไรอีก ชื่ออะไรอะพี่ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ขอมือหน่อย เหนื่อยไหมลูก ชื่ออะไรอะคะพี่ ชื่ออะไรคะ
กระทิงครับ
กระทิง ตัวแค่นี้เหรอลูก ร้อนไหมลูก ทางจะร้อนนะลูก ก็เป็นหมาของ ทหารนะคะ เป็นหมาที่เขาฝึก ก็เงินที่บริจาคก็เอาไว้สำหรับให้เขานะคะ ฝึกหมาต่อไป น่ารักอ่ะป่ะ โหนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของงานกาชาดครบ 120 ปีนะคะ ก็ มีอะไรให้ดูเยอะแยะมาก คนก็เยอะนะคะ เหมือนสงครามเสียงนิดนึงนะคะ แต่ว่าอาหารเยอะมาก กิจกรรมเยอะมาก แล้วก็มีเกมให้เล่นมากมายนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับการเอาครอบครัวมาเดินเล่นนะคะ ไงวันนี้มิขอลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมิจะพาไปทัวร์ที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนกับ 24/7 เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้